แม่นแม่นเบิ่งเด้อไปย่าพาเด้อบ่บัว เห็นบ่บ่เคยกินแต่เบิ่งนี่ถือแจถ้วยแจไปผู้เดียวบาดนี่ <laughs> เพิ่นเอาผู้เดียวเพิ่น แม่นเพิ่น ถือถ้วยแจไปผู้เดียวเลยผู้ใส่อยู่ผู้เดียวเพิ่น พักแล้วเนาะ
สบายด
บ่หนูยืดเทิงแล้วบ่
ีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอ้าวอา
ยืดฮอดแล้วบ่หนู
ไปเอา
น้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวมีเมนูเด็ดพี่น้องมี เขาเรียกว่าหยังล่ะอาหารสิงโตพี่น้องมื้อนี้ครั้งแรกในชีวิตเนาะซอยจุพี่น้องซอยจุเนาะ อันมื้อนี้น้องสาวกับน้องเขยพี่น้องน้องสาวกับน้องเขยเพิ่นอันหาแนวมาบำรุง <laughs> หาแนวมาบำรุงเอื้อยกับมันอ้ายเนาะอันเพิ่นว่าเห็นจมอยากหลายแล้วเพิ่นว่าเห็นจมอยากมายามใดก็ว่าจมอยากเพิ่นก็เลย
อันนี้ คือ อร่อยขึ้นอันนี้ นี่โชว์
จัดให้พี่น้องจวดจวดเลยเพิ่นว่าเนาะ
อาจารย์ใหม่
อันนี้คือครั้งแรกเนาะพี่น้องครั้งแรกในชีวิตเลยที่สาวบัวสิได้ลองชิมเบิ่งเนาะ สิผ่านหรือบ่ผ่านสิรอดหรือบ่รอดจังมาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสาวบัวสิเป็นจังแบบใดเนาะ เพราะว่าอันนี้คือครั้งแรกเนาะพี่น้องอันนี้คือเนื้อสดๆเลยเนาะก็สิมีก้อยแน่เนาะพี่น้อง อันนี้น้ำจิ้มรสเด็ดเนาะพี่น้องแจ่วรสเด็ดแล้วก็ นี่เนาะ
พักให้แกคม
เมนูเด็ดเลยเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องจวดเลยเนาะมาบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องมาจวดนำกันเลยมามามาบาดทีนี่
ใส่บีก็ขาดเลย
แจ่ว
คำแรกแหกมานพี่น้องลองชิมเบิ่ง
เสือได้ใส่ลูกไม้ใส่อยู่บ่
แจ่วคักนะแจ่ว แจ่วจนหมดก่อน
เห็นไหม เห็นอีปงล่างลงนั้นอยู่อันนี้ก็ได้ซอยจุเฮาก็ซอยจุคือกันแข่งกับอีปงล่างเลยนี่
คำแรกแหกมาน
กินได้กินดีแล้วกินคู่มือดีนะ
ที่หลานมันรู้คือนาบูดเห็นนะเต้เอ้ย
กินตรงล่างกินคู่มือดีนะ
จะเป็นเพียงคือนาบูดแท้
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เบิ่งดูเข้มหรือจางเติมมาเด้อ
เอ้า
สดๆเลย
มีมาบอกแล้วนั่นบานเนี่ย
จังไดก็ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบด้วยพี่น้องอันนี้คือสาวบัวกับครั้งแรกคือกันเนาะ ครั้งแรกที่ได้ลองชิมเนาะบ่ฮู้ว่าสิกินได้ส่ำใดเนาะแต่ว่าก็คำแรกเข้าไปแล้วก็โอเคพี่น้อง
ว้าเสือที่มันงามแต่ชูเสือน่ะ กล้าไม่ลูกเสือกล้าพีเฮ็ดอ่ะ ว้า
พอได้พอได้ แซ่บแซ่บ
แซ่บเนื้อมันสดพี่น้อง
เพราะว่าเนื้อก็เนื้อสดๆเลยเนาะเนื้อก็เนื้อสดๆนี่ก็ ว่ามีหยังแหน่บ่ฮู้ดอกเพราะว่าสาวบัวบ่เคยกินเมนูแม่แนวนี้พี่น้องก็เลยบ่ฮู้ว่า
ว้าเพิ่นกินแล้วน่ะ
มีหยังแหน่พี่น้อง
นางมาเบิ่งลุงใบกินนี่นะ
โอ้ นี่เนาะ
มาเบิ่งเอาอีประเภท
มาเด้อพี่น้องผู้ใดอั่นนั่นมาจวดนำกันเนาะพี่น้อง
จะมาเบิ่งลุงใบกินข้าวนี่ ลุงใบกิน เอา
แซ่บ
บอกว่ากินเป๊ปซี่
อืม
ว่าอธิบายเลย
อะไรคือใส่พริกไทยอ่ะมัน
นั่นแหละยังว่ามันคิ้วของพริกบักพริกอันที่เจ้าซื้อมา
คิวพี่
อะไร
มันคิ้วยังว่าอยู่เพราะว่ามันเสียรสชาติเบิด มันบ่แซ่บคือพริกป่น
มันคือพริกไทยเนาะ
มันคิ้วแบบคิ้วหืนๆหืนๆจักแบบกินได้ใดยัง
พอแล้วพอซอยเบิร์ดก็จะซอยอีก
สมอยู่พี่น้องสมที่ว่าเพิ่น
ส่วนยาก
เบิร์ดขึ้นมาจังหวะ
จมอยากเนาะบ่าวใบเพิ่นจมอยากบัดนี้
ครับ
น้องสาวกับน้องเคยจัดให้พี่น้อง
มีรถได้
ว้า
แซ่บ เป็นการกินซอยจุครั้งแรกแต่ว่าก็พอได้พี่น้องพอได้จริงๆสาวบัวบ่เคยกินดิบพี่น้องเป็นคนบ่ค่อยบ่ถนัดอาหารแนวนี้เนาะแต่ว่าพอได้มาลองชิมเบิ่งด้วยความที่เนื้อมันสด
ใช่
เนาะเนื้อมันสดน้ำมันเทิงสดเทิงใหม่พี่น้องมันก็บ่มีกลิ่นคาวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้ก็สิคาวอยู่ดอกพี่น้องคิดว่าคาวอยู่ดอกคาวเดียวเบิดพี่น้อง <laughs> คาวคือกันอันนี้คาวเดียวเบิด
ได้ซีนเดียว
เสียดายแต่มันสิบ่พอแหละพี่น้องเนาะ
ก้อย
นั่นแหละยังว่าเพราะว่าเสียดายอันพริก
แซ่บแซ่บแซ่บครั้งแรกในชีวิตแต่ว่า
เอา
บ่ยัง
ก็ฮู้ว่าโอเคแซ่บเลย
บวมที่ละเบิ่งขึ้นไป
บ่มันเหม็นคิ้วแต่ก็ต้องชิมบ่บ่เป็นตากิน
พี่น้อง เห็นแต่คนอื่นเขากินเนาะ
มันเสียรสชาติเบิดมันเหม็นคิ้วหืนๆยังว่า
เห็นแต่คนอื่นช่องอื่นเขาเจ้ากินพอมาลองชิมเบิ่ง พอได้พี่น้อง
พี่เดียวบ่เคยทอดไปเลย
นั่นแหละยังว่าอยู่ก็ชิมคำแรกก็ยังอันนี้เสียรสชาติเสียสีเบิดซื่อๆยังว่า
เขาเอิ้นว่าอิหยังนี่30กีบ
กันเทน่า
คันเทน่า <laughs> คันเทน่าพี่น้องคันเทน่าก็ได้กินบัด จวดเข้าไปพี่น้อง
เก็บ
สุดยอด
ก้อยนะครับครับ
บอกเลยว่าสุดยอดพี่น้อง
ทำกับพริกบุกิ้วแซ่บได้ก่อย
นั่นเดี๋ยวยังว่าเสียรสชาติน้ำพริก
ที่มือยังบ่ตกอยู่เห็ดก่อนแต่นะเออครับอยู่
แซ่บเสียอย่างเดียวเสียพริก
บอกไว้เลยว่าแซ่บพี่น้อง
อันนี้ก็เสือร้องเนี่ยบ่จักก็จะเบิ่งในว่าเสือร้องนะ
ไป
เนื้อเสือ
เด้ เสือเนื้อเสือ
เสือร้องไห้อันนี้บอก
เออ
เนื้อเสืออันนี้เนื้อเสือ
กินลองกินเบิ่งดูบัดนี้ตุ๊ดๆๆนะ
เอออ่ะ พริกน้ำอยู่
สวยน้ำนั่นแหละ
เสือหน้าทิ้ง เกิดเป็นคนชาตินี้พี่น้องเกิดเป็นคนชาติเดียวเนาะ เอาให้มันสุดพี่น้องลองเบิ่งเนาะ
เนื้อเสือ
เสือร้องไห้
บ่
เดี๋ยวทำอิฐว่าสิถามมากินมื้อนี้แล้วคืนนี้ก็ได้
จุ่มหลายเทื่อ
อดบ่ได้ บอกพ่ออีนางก้อยให้กินตั้งแต่เมื่อคืนนี้
เครียดเด้เหรอ ลูกแล้วจมบอกเมียเลยโทษไว้ บางที่น่ะข่อยรุ่น
เพิ่นชวนอยู่ได้มื้อนั้นว่าอยากไปยังเลยว่าโอ้ยอย่าพาไปถอดว่ะ
บางที่น่ะข่อยรุ่นมาเท่ามันได้สิมาเนาะ ว้ายสุดยอดเลยเรื่องคมน่ะ
โอ้อันเด้แจ่วเพียคมๆนะ โอ้คักแท้
ใช้เทิงเพียใช้เทิงบี
บ่แม่นสิหยามบ่พี่น้องบาดที่ <laughs>
ยังมีแห้งยังวะ
กินแล้วแล้วสิหยามเด้บาดที่
เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆหายเมื่อยเลยเดี๋ยวนี้
สมใจเพิ่นอยากอยู่
หายเมื่อยเลย
เนื้อก็สดผักก็สดพี่น้องผักสดปลอดสารพร้อม
ตับนะครับ
สุดยอดเลย
พี่น้อง
ครั้งแรกในชีวิตเรื่องสาวบัวเรื่องบ่าวใบพี่น้องครั้งแรก
กินได้เลยจ้ะ
ซอยจุครั้งแรก
เอาแล้วขึ้น
ความรู้สึกเป็นยังไงครั้งแรก
ก็
แซ่บ
เผ็ดจังเดียว ผมอมลำบ่ บ่พอเติมเด้อเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวสิย่องกินได้บาดที่นี่ให้เขาเอามาสู่กินดูดู <laughs> อ้าวเกิดเป็นคนสาเดียวนี่ลองให้มันเบิดพี่น้อง
ผักได้ตามหน่อยลงไปมันนุ่มเนาะ
ตับสดๆตับหวาน อันนี้บอกเขาจะเอิ้นว่าตับหวาน
เออนี่ตับหวานน่ะ
ใส่เข้าไปแบบนี้ลองเบิ่งดูแบบนี้มันสิเป็น
บางช่วยนะ
กินก็ผักกิริวดำมันนะครับ ผักกิริวดำห่อแต่ตัวนี้นะกรอบๆพันไทยหน้าก็แซ่บนี่
พัฒนาก็ลวกจังน้อยบ่ลวก
บ่ลวกได้มันคักบ่ทันแล้ว
ลวกบ่ทันแล้ว
ลวกบดแซ่บลวก
หม้อบ่ทันฮ้อนซ้ำดอก
ลวกน้อยหนึ่งเพราะมันโหดมันจังอันนี้แน่ ลวกแล้วก็ย่องออก
แซ่บแซ่บ
เรื่องผักกิริวขาวลืมเอามาให้
อะไรคือเห็นกินจัง
แซ่บแซ่บ
แนว
ฮะ
ก็ให้เจ้ากินก็แล้วนะเดี๋ยวคอยตามคน
ป้าเลย
บ่ยากดอก
โอ้ยจะเปิดยังไงไปบอกเลยไหม ไปหอดจากไรเนี่ย
บ้านนั้น สิเอาเครื่องโล่เนาะ
ปลาขี้ริ้วบาน
พอจะครับวันนี้เสือพี่มันจะคักกว่าเดี๋ยวแต่คนมักเลยแหละ
เอาใส่กับเสือบ่
เดี๋ยวแต่คนมัก
บ่เคยกินก็ได้กินบาดนี้เอ้าลองเบิ่ง
ไปได้ทำแล้วบ่เคยกินเนาะ
กินเอาเชื้อมาสร้างแล้วบาด
ไม่ยากท่านเดี๋ยวจะค้ำเลยลงไป บ่ปากเลยทั้งน่ะ
ทางนี้กินอย่างเดียว บอกแล้วว่ามันสิข้าวยังว่าข้าวเดียวเบิด
บอกว่า ลาแล้วบอกนี่นะบอกไม่ได้บอกไม่ได้เลยแหละ เพิ่นบ่เคยกินที่เพียไปได้ทำแล้ว
อืม
ไม่อยากถามเจ้าได้จะคำแล้วกูบ่เคยกินเพื่อ
บ่ทันได้นับ
จะลงนับบ่
ทางนี้กินดูอยู่ทาง
ชิ้ นมันสดอะไรเนี่ยแซ่บแซ่บ
คืออยากยามใดพอได้นั่งก้อยให้กินกูมื้อ
อืม
แนวอยากแนวอันนี้เสียแล้วเพิ่น
แถวนี้มันมาหาซื้อกินบ่ได้แถวนี้นะบ่มีขาย
เอาอยู่ปะแจวเออ
เห็นไหมเนี่ยแป๊บนึง
แม่นเพียงแหละ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แม่นเพียงแหละ
แม่นผู้ใดอีกแล้วบัดนี้
พอเสียดายอันนี้เราบ่มีไฟกินเลย
แม่นเพียงแม่นเพียง
ผักกับผักสด
จะซอยจูจะบ่กัดกระเทียมตามน้ำมันจะตัวนี้แล้วแต่คนมักคือว่าแล้วแหละ
มันยังน้ำพริกยัง
มันบ่จักสิเลือกกินเมียงผักหลาย
แม่นเพียงแหละ
นอกจากเนื้อสิสดผักสิสดหนาซาบัวนี่ก็สดสุดยอดเลยพี่น้องสดกว่านี้บ่มีอีกแล้วยังว่าหน้าแหล่ปีๆอยู่เฮ็ดงานเลิกมาพี่น้อง
นะ
บักตื้อ
อันนี้เมนูก้อย
มึงอยากบาดได้เด้อ
ซกเล็กเนาะ ซกเล็ก
ก็ได้ก้อยผมก็ได้
สุดยอดมื้อนี้พี่น้อง
เสียรสชาติเสีย
ผักมาเป็นสวนเลย
หมดกินบอกว่าเป็นได้แต่
พี่ก็แม่น
ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลก็บีทำไม่ยากคือบ่ปานใด
ยามปันค่อยน้อยกินกาบาดที่
มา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 หวาน
ยามปันค่อยน้อยกินกาบาดนี่
ทานให้แม่ย่าเพิ่นบ่ประบัว มื้อนี้เพิ่นกินนะชื่อเพิ่นกินคักๆนะ โอ้ย
แนวมากเนาะแนวอยากแนวมันแซ่บ
บ่เคยกินจักเทื่อของดิบๆเนี่ยบ่ค่อยถนัดแต่ว่ากินแล้วก็ได้อยู่
คันแท้หน้า เขากินนะ
ให้เอาเบิ่งคักแล้วอีโต้นเรา
เห็นบ่
เราก็กินบ่ได้คือกันไหมยาม
เห็นบ่ลุงบ่าเออมันก็บ่กินร่วมกันบาดเดียวแล้ว
เด็กอันนี้ก็แตงคือกันนะมันพากันมาจุก
มาเด้อมาเด้อ
เด้เนาะ หลานน้ำเด้มาเห็นเด้อ เฮ็ดจุคือกันได้
ทางนี้ก็คุยกับแม่พี่น้อง คุยกับแม่เนาะยาม
เอา ก้มลงไปให้
โดนๆเทื่อได้มาพ้อกันพี่น้องเนาะกับน้อง มาที่นี่ก็มาแล้วแล้วก็โทรคุยกันบัดนี้ก็พ่อกับแม่จริงๆอะโทรคุยกันทุกมื้อแหละแต่ว่ามาร่วมหน้าร่วมตากันแบบนี้เนาะก็สิพิเศษแน่น้อยหนึงนั่นแหละ
นี่ลาบป้าพักกระเดาก็แห่นี่ก็ได้จุเพื่อน
เนี่ยนู่นมาได้ผักกระเดาน่ะ
มันก่อยบางครั้งเนี่ยก่อยนี่ป้าลาบมันทอดนะคะ
ผักกระเดานู่นมาผักกระเดาน่ะ
พักกระเดา นี่
เอ๊ะ
ก็ใส่ไปเลย
พอพริกเขา
อ่ะ
มันเป็นพริกผสมที่เขาอันน่ะ
เห็นไหม
มันก็ต้องผสมอะไรสักอย่างอะไรมันจะเป็นอะไร
เออพริกเขาผสมแนวมันอันน่ะ
จับดูนะ
เอานะเดี๋ยวขอเติม
อันนี้แค่ห้องท้องซื่อๆเด้อยังมีอีกเด้อนี่พี่น้อง <laughs> ยังมีอีกเมนูหนึ่งอยู่ อันนี้กินก่อนเนาะอันบ่าวใบเพิ่นว่าเห็นแล้วอดใจบ่ได้ จัดก่อนเลยเพิ่นว่า
เนื้อเสือกับคักเนาะ คุดคุดคุดกับคักเนื้อเสือก็ได้
ชัดเต็มที่เนาะชัดเต็มที่แล้วมื้อแรกนะบ้างเด้อ
ความสดพี่น้องเบิ่งเอา
ถ้าเจ้าไหนพอเนี่ยคือพวกผัดยาละเมอยไปเฮ็ดเวียกอีก
สุดยอด
แต่ก็เอาบวงสดโลดนะครับ
เป็นนี่ครับ
สนใจจะอยากรถจะเห็ด เนื้อเสือเลยหน่อยพวก เนื้อ
สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะเดี๋ยวสิไปจวดต่ออีกพี่น้อง
เนื้อเสือกันแท้หน้า
ว่าอันมันโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังมาพบมาพ้อกันในมื้อต่อๆไปเนาะจังได๋สาวบัวก็กราบขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวบัวตลอดมาเนาะผิดพลาดประการใด
แต่ก็พักเนี่ยมันลายแบบนี้
สาวบัวกราบขอโทษขออภัยไว้ณบ่นี้เนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน
มันบ่งามดอก ได้พักลายแล้ว
สบายดี